สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในที่สุดในคลิปนี้นะแอดก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเรานะมาฝากกันในคลิปนี้ประมาณ สามสี่ ข่าวกันอีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะหลังจากที่เมื่อวานนั้น อาจจะเหงาหงอยเศร้าสร้อยกันสักเล็กน้อยแต่วันนี้เราได้ชุ่มปอดกันอีกแล้วจ้าเพราะได้มีอัปเดตงานใหม่ๆของน้องลิซ่าด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยดีกว่าที่ตอนนี้เขาก็เริ่มกระจายข่าวกันใน Twitter Facebook เกินเป็นจำนวนมากแล้วทีเดียวนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่าของเราได้รับการเปิดเผยแล้วว่ามีการไปลงทะเบียนเพลงใหม่จ้าชื่อเพลงว่า Moving Like Water นะ ซึ่งร่วมเขียนโดยดีกรีเจ้าของรายชื่อผู้เข้าชิงแกรมมี่ คุณดิมิทรีโทโคโวยอะไรสักอย่างนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยแต่งเพลงและเป็นโปรดิวเซอร์การติดชาร์ตทั้งเพลงและอัลบั้มเช่น Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ Kate Bush อะไรต่างๆ อีกมากมายนั่นเองนะทุกคนนะ ซึ่งต้องบอกว่า oh my gosh ก็เพลงทุกเพลงที่น้องลิซ่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Rockstar New Woman หรือ Moonlit Floor เนี่ย ก็ได้นักแต่งเพลงที่มีคุณภาพระดับแกรมมี่หรือเข้าชิงแกรมมี่ทั้งนั้นนะจ๊ะ ก็มารอดูกันได้เลยว่าจะเป็นเช่นไรในรอบนี้ ซึ่งพอดูจากชื่อเพลงมันอดคิดไม่ได้ มีคำว่า water water อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะทุกคน อาจจะมีการ collaboration กับน้อง Tyla ที่มีข่าวลือไปก่อนหน้านี้ว่า เฮ้ย คู่นี้เนี่ยเขาจะมีการ collaboration กัน โดยแนวเพลงเนี่ยเขาออกว่าอาจจะเป็นแนว Afrobeat แนวเต้น แนว drum bass แนวอะไรประมาณนี้ คือเขามีการกะเกณฑ์กันประมาณนี้ใน Twitter จำนวนมากอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนอีกคนหนึ่งที่ก็เป็นตัวแม่ที่ข่าวเป็นไวรัลกระทั่ง Billboard เนี่ยหยิบยกข่าวนี้ที่น้องลิซ่าให้สัมภาษณ์กับรายการ Audacy วันก่อนเนี่ยไปออกใน Billboard ว่าน้องลิซ่าของเรามีการพูดว่าจะ collaborations กับแม่ Doja Cat ซึ่งก็เป็นเป้าหมายต่อไป ซึ่งมันก็น่าคิดว่าจากปากน้องลิซ่าของเราอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าหรือเปล่า ที่แม่ Doja Cat จะได้มีการ collaboration กันก่อน แล้วค่อยไปต่อด้วยน้อง Tyla หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดดูจากตารางล่าสุดที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปแบบลงทะเบียนไว้เพื่อนๆเห็นเลขอะไรปะเลข ห้า ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าของเราปล่อยเพลงมา สาม เพลง เข้าใจปะ Rockstar New Woman แล้วก็ Moonlit Floor ก็คือ สาม เพลง ฉะนั้นถ้าเกิดเพลงนี้เป็นเพลงที่ ห้า แล้วก็เพลงที่ สี่ อาจจะเป็นเพลงที่ collaboration กับแม่ Doja Cat หรือเปล่า และเพลงเนี้ยอ่า Moving Like Water เนี่ยก็อาจจะกับน้อง Tyla ไหม อะไรเงี้ย ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ อันนี้คือส่วนตัวของแอดคาดเดาไว้แบบนี้ แล้วใครคาดเดาไว้แบบไหน มาเมาท์มอยให้สนุกปากกันนิดนึงจ้า เพราะเป็นเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ย เราก็ต้องมาหวีดด้วยกันนะจ๊ะ เอาให้แบบว่าพวกแอนตี้ดิ้นตายชักกระแดกกระแดกเหมือนพวกแมลงสาบโดนที่ฉีดยานะจ๊ะทุกคน อุ๊ย ตายแล้ววันก่อนมีคนบอกว่าห้ามแอดแซะ แต่แอดก็อดแซะไม่ได้นะมันเป็นแอนตี้ไม่ต้องแคร์มันนะนะแล้วมันจะแคร์มาทำไมมันยังไม่แคร์น้องลิซ่าเราเลยนะจ๊ะ แต่ก็อ่ะคนละครึ่งทางแค่นี้ละกัน เราไปเรื่องอื่นกันต่อเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าที่เพลง Moonlit Floor ทะลุ ยี่สิบ ล้านครั้งบน YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสเพลง Moonlit Floor ของเรานั้นอาจจะน้ำนิ่งไหลลึกจริงๆทุกคน มีสิทธิ์ตามพี่มันนี่ไปอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใน Spotify เนี่ยก็มีการขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบค่อนข้างจะเสถียรภาพสูงพอสมควรเนี่ย สามจุดเก้า ล้าน สี่ ล้านอะไรอยู่แถวๆนี้ตลอดนะจ๊ะ แล้วก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ Spotify Global ที่ขยับขึ้นมาในอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วก็ยังคงรักษาอันดับไว้อย่างเหนียวแน่นนะจ๊ะ โดยยอดขึ้นเนี่ยเป็นสีเขียวกันด้วยคนเดียวในตารางที่แอดเอามาฝากกันในรอบนี้ทุกคนต้องบอกว่า oh my gosh ปังปุริเย่ไม่ไหวลูกสาวของเรานะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ไหนๆพูดถึงอันดับต่างๆ แล้วก็ขอมาสรุปรวบยอดในส่วนของวิดีโอสำหรับศิลปิน K-pop ที่มียอดขึ้น หนึ่งร้อย ล้านเร็วที่สุดบน YouTube ในประวัติศาสตร์นะจ๊ะ น้องลิซ่าของเราครองด้วยเพลงลาลิสาด้วยเวลา สอง วัน พี่ซาย Gentleman สองจุดแปด วัน โรเซ่อปาถึนะจ๊ะ ห้า วันเอ่อ Psy and Sugar That That เจ็ด วันนะจ๊ะ โรเซ่ On the Ground เจ็ดจุดเจ็ด ล้าน แล้วก็พี่จีซู เจ็ดจุดเก้า ล้านกับเพลง Flower นะทุกคนนะ ก็ขอสรุปรวบยอดไว้ประมาณนี้ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่รู้ได้นะจ๊ะ ก็มารอดูกันต่อไปนะ ตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ยังคงครองอันดับหนึ่งของ K-pop อยู่เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งที่ไม่รู้แอดจะงงๆหรือเปล่า เพราะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะจ๊ะ แต่ก็มีคนกดไลค์บน Twitter เนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียว กับรางวัล Artist Loyalty of the World Idol Loyalty นะจ๊ะ ซึ่งเป็นรางวัลจาก Idol Loyalty ที่แอดบอกนั่นแหละ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นองค์กรที่เฉลิมฉลองเกี่ยวกับศิลปินและองค์กรอิทธิพลต่างๆ ของพวกเขาที่มีต่อโลกใบนี้ และยังเน้นย้ำถึงแฟชั่น ความงามและข่าวสารที่เกี่ยวข้องมากที่สุดในโลกนั่นเองจ้า ก็น้องลิซ่าของเราก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งก็ต้องดูแล้วว่าน้องลิซ่าของเราดังในแบบราวไม่ใช่ดังแค่เพลงอย่างเดียวใช่ไหม เพราะว่าน้องลิซ่าของเราตีตลาดได้ทั้งแฟชั่น ได้ทั้งแบบโอ้โห การแสดงกำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีผลงาน The White Lotus หรือจะเป็นเด็กๆต่างๆ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นไอดอลต่างๆ ก็ถือว่ามอบรางวัลได้ถูกคนจริงๆ นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ร่วมยินดีกับน้องลิซ่ากันนิดนึง ส่วนที่แอดบอกว่าเพลง Moonlit Floor ตอนนี้น้ำนิ่งไหลลึกนะจ๊ะ ก็ขอมาขยี้เพิ่มกันเล็กน้อย น้องมินนี่ของเราเนี่ยในไลฟ์ล่าสุดเขาก็มีการพูดว่าชอบเพลง New Woman แล้วก็เพลง Moonlit Floor ของน้องลิซ่ากันด้วยอ่ะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศตรง นี้กันนิดนึงนะจ๊ะ
What songs have you been listening to lately? Oh. Oh. New Woman. And new Lisa's new song. So Kiss Me. Moonlit Floor? Yeah.
เออ นี่แหละเพื่อน support เพื่อนที่แท้ true นะจ๊ะสองคนนี้เขาก็รักกัน แต่ก็ยุ่งๆทั้งคู่นะก็ยังไม่มีเวลามาเจอกันนั่นเองนะทุกคนนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเพลง Moonlit Floor เนี่ยโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามตอนนี้เขาก็ใช้แผ่นเสียง แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เลือกใช้แผ่นเสียงเนี่ยเขาเป็นคนสวยกันทั้งนั้นนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่ Victoria's Secret อย่างคุณ Josephine Skriver นางแบบโลกคนหนึ่งหรือจะเป็นคุณ Grace Elizabeth ก็เริ่มกลับมาใช้กันอีกรอบแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าเขาจะใช้กันบ่อยมากเลยนะสองสามคนนี้นะจ๊ะ ก็นะคนสวยช่วยไม่ได้ แล้วก็จะมีน้องปิงปองอยู่กลางปารีสอะไรอย่างเงี้ยที่แอดก็เอ็นดูไม่ไหว หรือจะเป็นเอ่อมิสแกรนด์ล่าสุดนะจ๊ะที่มีการนำเพลง Moonlit Floor ของลิซ่าไปเปิดในงานกันด้วยเอาไปชมบรรยากาศกันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
Right before you lace your kisses on Green eyed French boy got me tripping.
เออ แล้วไหนจะคนที่ได้ตำแหน่งในปีนี้อย่างคนที่เขาได้มงเนี่ยจากประเทศอินเดียชื่อว่าราเชลคุปตานะจ๊ะ ก็เลือกใช้เพลง Moonlit Floor เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะยอมแพ้เหล่านางงามและคนทั่วโลกไม่ได้ก็ต้องไป stream ในช่องทางที่ถนัดของตัวเองนะจ๊ะ ของแอดก็ฟัง YouTube ทุกวัน ส่วนใครฟัง Spotify ก็ไปดันกันต่อไปนะจ๊ะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากกันไว้ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมไปโหวต เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอ กันไม่หยุดมือกันด้วยนะจ๊ะ แอดโหวตทุกวันเลยนะ อ่ะ แล้วก็อีกเช่นเคยเดี๋ยวอาจจะเอาลิงก์นะจ๊ะในส่วนของการโหวตมาแปะไว้ใต้คอมเมนต์ให้เหมือนเดิมนะทุกคนใครก็หาไม่เจอก็ไปโหวตกันตามลิงก์ที่แอดได้หรือถ้าใครโหวตเป็นประจำอยู่แล้วก็กดเข้าช่องทางของตัวเองได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า
Your reborn story, eternally reborn. Bulgari.